ฮัลโหล หนึ่งสามสามศูนย์ โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ตอน รู้สิทธิ์และคิดใช้ คนไทยรู้หรือเปล่า เราเป็นหนึ่งในหกประเทศทั่วโลกเชียวนะ ที่ได้รับสวัสดิการการรักษาพยาบาลจากรัฐ การตรวจสอบสิทธิรักษาพยาบาลของตัวเองจึงเป็นสิ่งที่ควรทำ เพื่อความสะดวกเมื่อต้องเข้ารับบริการด้านสุขภาพ ซึ่งขั้นตอนก็ไม่มีอะไรยุ่งยาก เพียงแค่หยิบโทรศัพท์ของคุณขึ้นมา โทร หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ กด สอง ตามด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หรือตรวจสอบผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือติดต่อด้วยตนเองที่สถานที่รับลงทะเบียน ได้แก่ สถานีอนามัย หรือรพสต โรงพยาบาลรัฐ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ส่วนผู้ที่พักอาศัยอยู่ในกรุงเทพ สามารถติดต่อได้ที่ สปสช.เขต สิบสาม หรือสำนักงานเขต โดยสิ่งที่ต้องนำมาด้วยก็มีเพียง บัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน หรือหนังสือรับรองที่พักอาศัย สำหรับเด็กๆที่ยังไม่มีบัตรประชาชน ผู้ปกครองต้องนำสำเนาสูติบัตรมาใช้เป็นหลักฐานในการลงทะเบียน สำหรับผู้หมดสิทธิประกันสังคม ผู้หมดสิทธิ์ในสวัสดิการข้าราชการ จะได้รับการลงทะเบียน สิทธิหลักประกันสุขภาพโดยอัตโนมัติ ซึ่งสามารถตรวจสอบสิทธิ์และขอเปลี่ยนหน่วยบริการประจำได้ โดยนำบัตรประชาชน และทะเบียนบ้าน หรือเอกสารแสดงการพักอาศัยจริง ติดต่อสถานที่รับลงทะเบียนในวันและเวลาราชการ และสามารถใช้สิทธิ์เปลี่ยนหน่วยบริการประจำได้ สี่ครั้งต่อปี สำหรับคนพิการสามารถนำใบรับรองความพิการจากแพทย์ ลงทะเบียนสิทธิคนพิการทเจ็ดสิบสี่ ในระบบหลักประกันสุขภาพ เพื่อรับสิทธิประโยชน์คนพิการตามที่สปสช.กำหนด หากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนสปสช.โทร หนึ่งสามสามศูนย์